นะโมตัสสะมะอาอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะมะอาอุขอให้พยานอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุสาธุ ผม YouTube ช่องนักบุญพาชิม ก็เดินทางล่อนเล่พเนจรมาครับมาชิมอาหารการกินชิมข้าว ก็ ตอนนี้เรามากินหมูครับ ธรรมดา
เอาเดี๋ยวสอง
ครับธรรมดามันจะเป็นลุงครับแต่ลุงเขาไม่อยู่ ลุงเขาไปพักผ่อนที่บ้านเขา ก็นักบุญพาชิมครับเนี่ย
ปลา
นี่แจ่วปลาร้าแจ่วปลาร้า
ปลาด้วยปลา
ของชอบ เขาปรุงได้ดีครับเป็นสูตร ตามนี่มัดเป็นถุงๆไว้ เนี่ยมัดเป็นถุงๆร้านนี้รสชาติดี ธรรมดามันจะเป็นลุงแกขายอยู่กับป้าแต่นี่มันพี่เข้ามาแทนลุงกลับบ้านไปนานเท่าไหร่แล้วเนี่ยครับพี่
3 เดือน3 เดือน
อ๋อแกไป3 เดือนนะ
3 เดือนแล้วครับ
แล้วแกก็ขายถูกด้วยพอกินให้มันอุ่นท้องแล้วก็เดินต่อไปข้างหน้าครับ อ๋อนักบุญพาชิมครับ ก็แวะชิมอาหารกันบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วก็เราก็ต้องระวังโควิด -19 ด้วย ครับ โควิด -19 ด้วย เป็นสภาวะที่เราต้องระวังช่วงโควิด-19 ครับ เดี๋ยวผมยกโต๊ะก่อนว่ามันโต๊ะมัน คือผมชอบบรรยากาศแบบนี้คือ นักบุญพาชิมเนี่ยคือผมจะกินอาหารง่ายๆแล้วก็ราคาไม่สูง เราพอกินแล้วเราประหยัดแล้วเราอุ่นท้องได้อะไรประมาณเนี้ย เราก็จะกินกันไปแล้วก็รสชาติมันก็ คือใช้ได้แหละครับเขาก็ขายในราคาที่ถูกอะไรประมาณเนี้ย แต่นี่มันจะมีเนี่ยฮะ มีแจ่วปลาร้ามีข้าวเหนียวแล้วก็มีลิ้นหมูครับ เนี่ยฮะ รสชาติ ของลิ้นหมูก็ รสชาติอร่อย มันก็จะเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่เป็นของเขาเป็นข้าวใหม่ๆเลยครับข้าวเหนียวเนี่ยก็รสชาติอร่อย กินแบบอร่อยครับรสชาติแล้วกินข้างถนนด้วย ข้างถนน มันมี รายละเอียดของข่าวข่าวหนึ่งครับเป็นข่าว เป็นคดีของน้องชมพู่เลยครับ แล้วก็น้องคนนั้นถามมา กับรายละเอียดว่า คดีที่เกิดขึ้นเป็นคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ที่เป็นเด็กหญิง3 ขวบ แล้วก็หายออกจากบ้าน ชาวบ้านพ่อแม่ และเจ้าหน้าที่ตามหา ก็ไปเจอน้อง เป็นศพอยู่บนภูเหล็กไฟนะครับ แต่ทีนี้จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ต้องเข้าใจด้วยว่าคือหนึ่งคดีการตายของน้องชมพู่เนี่ยมันเป็นคดีปริศนา ก็คือการเสียชีวิตของน้องเนี่ยมันเป็นคดีปริศนา ก็ยังตามหาตำรวจยังหาเก็บรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ แล้วก็ยัง ตามตัวผู้กระทำผิดอยู่ตอนนี้ครับ แต่จากคดีที่มันเกิดขึ้นมันก็มีผู้ต้องสงสัย ที่ตำรวจคาดไว้ก็คราวนั้นก็7คนครับแล้วก็ตัดออก5เหลือ2คน แล้วก็มามีอีก1คนที่เพิ่มเข้ามาก็เป็นลุงเขยก็คือเป็นลุงเขยก็คือลุงของน้องชมพู่นะครับ แต่คือแต่ไทม์ไลน์จริงๆ ตัวลุงเองเนี่ย เขาก็ มีพิรุธนะครับมีพิรุธตั้งแต่ไปเจอศพ เป็นคนแรกๆแล้วก็ คือกระตือรือร้นกับ การเสียชีวิตของน้องชมพู่ผิดปกติตำรวจเลยก็เลยให้ข้อสงสัย แต่จริงๆแล้ว ลุงก็ได้ออกมาพูดกับนักข่าวครับ ก็บอกว่าเขานี่รักน้องชมพู่เหมือนลูก แต่กลายเป็นว่า เขาก็ต้องมาเป็นผู้ต้องสงสัยด้วยอะไรประมาณนี้แต่เขาก็ไปเสียกับผู้คนครับมันก็เลยกลายเป็นจับพิรุธ ก็กลายเป็นว่า ข้อสงสัยของตำรวจเนี่ย ก็ต้องสืบสวนสอบสวนทุกคน แล้วมองจากตามรายจริงๆแล้ว ทางลุงเองเขาก็มีข้อบ่งชี้หรือยืนยันว่าตัวเขาเองนี่อยู่กับพระ ไม่ได้ออกไปเคลื่อนย้ายศพหรืออะไรยังไง ไม่ได้ไปเคลื่อนย้ายร่างของน้องชมพู่หรืออะไรยังไง เขาก็ยืนยันได้แต่ตัวเขาเองก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ ที่ตัวเขา ตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วเขาก็รู้สึกว่า ในรายละเอียดของสังคมเนี่ยค่อนข้างโจมตีเขาเขาก็รู้สึกอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วคือเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับเพราะว่าการเป็นจุดซ่องสงสัยหรือข้อสงสัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมันก็เป็นไปได้เพราะหนึ่ง เป็นคนในหมู่บ้านสอง เป็นเขตพื้นที่ในป่าอะไรประมาณนี้มันก็ต้องเป็นข้อสงสัยของคน มันเป็นเรื่องปกติครับ การที่จะเป็นข้อสงสัยของคน ชาวบ้านหลายๆคน และชาวบ้านบางคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยก็มีครับ ตำรวจก็เอาไปสืบสวนสอบสวนตามรูปคดีครับผม พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุที่ตำรวจเก็บไป มันก็มีหลักฐานบางชิ้น ที่ไม่ตรวจพบ DNA ของบุคคลอื่น ก็มีหลักฐานบางชิ้นแต่บางชิ้นตำรวจก็ไม่ได้ระบุบอกนักข่าวให้หมดเพราะว่า ถ้าไปบอกนักข่าวทุกข้อมูล คนร้ายฟังข่าวอยู่อาจจะไหวตัวทัน และก็ หลบหนีไปได้หรืออะไรยังไงหรือไปทำลายหลักฐานที่เหลืออยู่อีกอะไรประมาณนี้ มันก็เป็นจุดที่ให้เจ้าหน้าที่ หรือ ทางตร.เองเนี่ย ได้ปิดบังไว้ แล้วก็คดีความคืบหน้าเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็สืบไปแล้วก็ 50% ครับ ก็มีส่วนที่ว่า จากรูปคดีเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ทางตำรวจก็ไม่ได้ทิ้งข้อสงสัยทุกอย่าง อย่างข้อสงสัยที่เรื่องทางเพศตำรวจก็วางข้อสงสัยไว้ แต่เรื่อง ข้อสงสัยที่เกี่ยวกับความขัดแย้งในครอบครัวหรือพ่อแม่น้องชมพู่เนี่ย เคยไปทะเลาะกับใครหรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่ได้ทิ้งข้อสงสัยนี้ และก็เก็บพยานหลักฐาน ตามรูปคดีครับ แล้วก็ตำรวจก็ได้ขึ้นไปปูพรม จากบ้าน ตัวบ้านน้องชมพู่เข้าหา สวนยางแล้วก็ป่ามัน และก็เป็นเส้นทางที่ขึ้นไปทางภูเขา โดย ไม่ใช่เส้นทางเดิมครับที่ขึ้นไปก็ไปปูพรมเพื่อเก็บพยานหลักฐานให้ได้มากที่สุดเท่าที่จำเป็น แต่ทุกคนก็ต้องเข้าใจครับว่าตามการตามคดีน้องชมพู่เนี่ย มันเป็นคดีที่ ค่อนข้างซับซ้อน เพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง ก็ได้พยานหลักฐานมา ที่ไม่บ่งชี้มากว่าเป็นดีเอ็นเอของใคร เพราะว่าจากพื้นที่ในป่าเนี่ย การหาหลักฐานค่อนข้างยากเพราะว่าการที่เด็กคนหนึ่งหายไป4วัน แล้วก็บนป่าภูเหล็กไฟเนี่ย ฝนอาจจะตกหรืออะไรต่างๆมันทำให้พยานหลักฐานที่มีอยู่มันเลือนหายไป มันก็เลยกลายเป็นเรื่องยุ่งยาก เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง ระดมเจ้าหน้าที่ตำรวจนักข่าว แล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานภูผายน ไปทั้งหลายชุดแต่ก็พยานหลักฐานก็ได้มาเท่าที่เห็น แล้วก็เก็บปูพรมรายละเอียดของตัวหลักฐานเนี่ยมาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็เป็นเรื่องที่ตำรวจพึงทำอยู่ครับ แล้วก็ รายละเอียดของพยานหลักฐานเนี่ยตำรวจก็แจ้งให้ทราบบางข้อมูลแต่บางข้อมูลตำรวจก็ปิดบังไว้ เพื่อจะสืบสวนสอบสวนอีกทีนึง แต่เคสของลุงพลเนี่ย ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า ลุงพลเนี่ยใกล้ชิดกับครอบครัวน้องชมพู่ แล้วก็ ลุงพลเนี่ย จะไม่ให้ผู้คนไม่สงสัยไม่ได้ เพราะว่าใกล้ชิดแล้วก็ดูจะดูแลครอบครัวน้องชมพู่เป็นพิเศษ แล้วก็ จาก ไทม์ไลน์ที่มันเกิดขึ้น ตัวลุงพลก็ไม่ได้ลดละที่จะช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตามหาพยานหลักฐานช่วยเจ้าหน้าที่แล้วก็ชี้จุด ที่เป็นสวนยาง แล้วก็ทางเดินออกสวนแล้วก็ไล่มันก็คือเข้าไปช่วยเจ้าหน้าที่ ทุกทางอะครับ ที่ลุงพลจะช่วยได้ มันก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องปกติที่ ลุงพลจะเข้าช่วยเหลือในคดีของน้องชมพู่ เพราะว่าลุงพลก็รักน้องชมพู่ เหมือนลูกของเขาอะไรประมาณนี้ แต่จะคลายข้อสงสัยคนในสังคมไม่ได้หรอกครับเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรคนในสังคมก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัย คือ ผู้ต้องสงสัยอ่ะคนก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ต้องสงสัยแต่ก็ยังไม่เป็นผู้ร้ายครับเพราะว่าหนึ่งพยานหลักฐานที่ตำรวจเก็บมามันต้องเพียงพอที่จะ เอาผู้กระทำผิดไปลงโทษครับมันก็เป็นเรื่องปกติที่ว่า ผู้กระทำผิดเนี่ยก็ยังต้องเป็นผู้ต้องสงสัยและทุกคนในเขตหมู่บ้านกกกอำเภอกกตูมจังหวัดมุกดาหารเนี่ย ก็ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ครับในเมื่อถ้าตำรวจหาพยานหลักฐานที่ไม่เพียงพอหรือหนักแน่นกับการดำเนินคดี ของน้องชมพู่ ยังไงก็ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ครับ ครับ ก็ กับคดีของน้องชมพู่ เราก็เอาใจช่วย ให้เจ้าที่ตำรวจ ได้เจอพยานหลักฐานที่สำคัญ แล้วก็เลยพยานหลักฐานเด็ด ที่จะสามารถมัดตัวคนร้ายได้ ก็ ให้กำลังใจกับ ทุกเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเต็มที่ครับ ขอส่งกำลังใจไปให้ครับ หากใครที่ได้รับชมคลิปของนักบุญพาชิม หากชอบ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของนักบุญพาชิมด้วยนะครับผม ก็ตามดูครับคดีน้องชมพู่ นะโมพุทธายะสาสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ